เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้ชัยนำเสนอแนวทางเจ็ดเซียน เป็นใบเรียงเบอร์งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับ ใบแรกนะครับไปดูด้านบนของเจ็ดเซียนกันนะครับ ในวงกลมนะครับจะให้ชุดตัวเลขสวยมานะครับ ศูนย์ ห้า เก้า สี่ และสองครับ หลวงปู่นะครับให้เด่นสองรองห้า สอง แปด สอง เก้า สอง ห้า ก็ห้า สี่ และก็ห้า ห้า นะครับสำหรับรอบนี้ครับ ใบต่อไปนะครับไปดูในถุงเงินของรอบนี้นะครับให้เด่นห้ามาครับ ต่อไปครับเป็นดวงวันนี้นะครับให้ชุดเด่นเหนือมาห้า สี่ และหก ต่อไปครับเจ็ดเซียนเหนือนะครับให้เด่นห้ามาครับเจ็ดเซียนเหนือ วี ไอ พี นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นกุหลาบแดงใต้ให้ชุดเด่นมาเลขสวยนะครับ สอง หนึ่ง และสาม ต่อไปเป็นเจ็ดเซียนนะครับ วี ไอ พี ใต้ให้เด่นสองมา ดวงวันนี้ก็ ห้า สี่ สอง และเก้านะครับ เป็นชุดเลขสวย ใบต่อไปครับเป็นเหนือนะครับให้เด่นศูนย์รองห้ามา ศูนย์ก็ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ห้าก็ห้าสี่ห้าห้า ใต้ครับให้เด่นหนึ่งรองสองมาเช่นเดียวกันนะครับ หนึ่งก็แปดหนึ่งแปดสอง สองก็เก้าหนึ่งเก้าสองครับ ต่อไปเป็นเจ็ดเซียนนะครับเลขท้ายสองตัวหลักสิบให้สาม สี่ แปด และเก้า หลักหน่วยก็หนึ่ง สอง หก และเจ็ดนะครับต่อไปเป็นคลังเลขครับให้หลักร้อยเหนือมานะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หลักสิบก็สาม สี่ ห้า หก หลักหน่วยก็สี่ ห้า แปด เก้าครับ ต่อไปเป็นเจ็ดเซียนเหนือนะครับให้สาม สี่ ห้าชุดเลขสวย สาม สอง สาม ห้า สาม แปด สี่ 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 ห้า สี่ แปด ห้า สี่ ห้า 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 แปด ศูนย์ ห้า สี่ และ ศูนย์ ห้า ห้า ต่อไปเป็นเจ็ดเซียนใต้นะครับให้เด่น หนึ่ง สอง และ สาม เป็นชุดเลขสวยครับ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ สอง แปด สอง เก้า สอง สี่ สาม แปด สาม เก้า สาม ครับ ใบต่อไปเป็นเจ็ดเซียนถอดรหัสนะครับดูใน นิ้วมือนะครับ ศูนย์ ห้า สี่ เก้า และ สอง เป็นชุดเลขสวยนะครับไปดูข้อมูลด้านล่างกันนะครับสำหรับใบนี้ก็ให้ชุดเด่นมา สอง หนึ่ง สี่ และ เก้า คู่นะครับ ศูนย์ สอง และ หก สามตัวมาหนึ่งตัวครับ คี่ก็ หนึ่ง ห้า เจ็ด สามตัวมาหนึ่งตัวเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นรวยนะครับให้เด่นสองมาครับ แปด สอง เก้า สอง ไปต่อไปเป็นบัวหลวงนะครับให้เด่น เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง มา ต่อไปครับเป็นทองคำนำโชคนะครับเหนือให้เด่นห้าใต้ให้เด่นเก้า ห้า สี่ ห้า แปด เก้า สอง เก้า เจ็ด ต่อไปครับเป็นราชาโชคนะครับเด่น ห้านะครับเหนือใต้ ต่อไปเป็นบัวหลวงครับ เหนือให้เด่น ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ส่วนลูกเทวดานะครับให้เด่นห้ามาครับ ห้า สี่ และ ห้า ห้า ใบต่อไปเป็นเพชรนพเก้านะครับให้เด่นห้าเหนือ ห้า ศูนย์ และ ห้า สี่ ส่วนใต้นะครับให้เด่นสอง แปด สอง และก็ เก้า สอง ครับ ไปต่อไปครับเป็นลูกเทวดาใต้นะครับเด่นสอง สี่ สอง และ เจ็ด สอง ส่วนใบนี้นะครับเป็นเจ็ดเซียงเจ็ดเซียนตารางสูตรนะครับให้ชุดรวยรหัสรวยมาเป็นศูนย์ สอง ห้า และ เก้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางการนำเสนอก็ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับใครไม่ชอบผ่านได้เลยไม่ว่ากันครับ